โอเค ฉันจะมาเอาของพรีเมียมให้ดู ว่ามันได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ 5 เล่มของอันเนี้ย โอเค เดี๋ยวให้ดูทีละอย่างเลยละกันนะ เอาไหนก่อนดี เอาวันที่เป็นไฮไลท์ก่อน เรียกว่าไฮไลท์ได้ไหม ได้แหละ เพราะว่ามันเป็นของที่แบบว่า คือเราอยากซื้อเล่มนี้ก็เพราะว่ามันได้อันนี้ นั่นก็คือ Standee Acrylic ครบ 6 ตัว ใช่ ครบ 6 ตัว เป็นอย่างนี้ก็คือเราจะได้จากการที่ซื้อเล่มหนึ่งมันก็จะได้อันหนึ่ง แต่ถ้าซื้อครบ 5 เล่มอะจะได้ครบ 6 ตัวเลย ก็คือ มันจะเล่มละตัวใช่ไหม แต่ถ้าซื้อครบ 5 เล่มอะ มันจะได้ 6 ตัวไปเลย ซึ่งคิดว่าทุกคนก็น่าจะซื้อครบ 5 เล่มนะ ไม่น่าแบบเหลือใครคนใดคนหนึ่งไว้อะ แล้วก็การที่เราจะได้อันนั้นมาก็คือการ นี่ สะสมตั๋ว นี่ แล้วคือเขามีนี่แถมมาให้ด้วยนะ แบบไข่หงส์ตัวน้อยอ่ะ เขาเรียกอะไรจำไม่ได้ เป็น standee จิ๋ว standee กระดาษกับอันนี้เป็นตั๋วแรกของพรีเมียม นี่ คูปอง ซึ่งอันเนี้ยที่บอกว่าให้แบบทีละคนอ่ะ ก็คือเป็นแบบเป็นรูปของคนคนนั้นเลยนะ อันนี้ก็เป็นโค้ชหลิน อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูถ่ายให้ดูทีละอันแล้วกันว่าแบบแยกๆแต่ละอันมันมีอะไรบ้าง คือว่าไปมันก็เยอะจริงๆเนี่ย คิดเลือกไม่ถูกแล้วจะเอาอะไรต่อ อันนี้เป็นสิ่งแรกที่ได้มาจากไข่หงส์ มันคือไข่หงส์ number เป็น standee จิ๋วอ่ะ น่ารักมาก ที่มันจะเป็นแบบ number นั้น number นี้อ่ะ คือเราอันเนี้ยได้มา ห่อใหญ่มาก เดี๋ยวจะไปรื้อภาพมา คือไม่แน่ใจว่าลบภาพทิ้งไปหรือยัง แต่ว่า เดี๋ยวไปรื้อมาให้ คือมันแบบ อันแค่เนี้ย ซองแค่เนี้ย แต่ห่อมาคือเป็นห่อแบบห่อพัสดุอะ เหมือนกันแตกแบบ โอ้โห คือห่อดีมาก ไข่หงส์ไม่ว่าจะงานไหนคือก็ห่อดีเวอร์ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ของแถม ของซื้อ ที่เป็นอันสุดท้ายคือเล่มเนี้ยมันเปิดตัวตอนงานสัปดาห์หนังสือต้นปีใช่ปะแล้วมันก็จะไปจบตรงมหกรรมหนังสือที่เป็นท้ายปีพอดี อันนี้ก็คือเป็น นั่นแหละที่สั่งซื้อไว้ใน box set แล้วก็ไปรับทีเดียวที่งานหนังสืออะ day one เลยนะจะบอกให้อวดนิดนึง <laughs> แล้วก็อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ จิกิ เดี๋ยวให้ดู ไม่แกะถุงหรอกนะบอกเลยให้ดูแบบอันนี้แหละ นี่ จิกิ งอไหมไม่งอเนาะ นี่เป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้ เป็น เรียกว่า โปสเตอร์ได้ไหมอะโปสการ์ด อ่ะที่เป็นลายกล่อง เนื้อแบบกระดาษดีเลยนะหนามากน่าจะหลายแกรมอยู่แล้วก็เป็นแบบ glitter ด้วย เนื้อก็แบบว่าขรุขระหยาบๆเป็นแบบเนื้อทราย เนี่ยอันนี้คือลายกล่องที่บอกว่ามันจะมีภาพยาวๆอยู่ นี่เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็น เหรียญเจียว ที่เป็นออเดอร์800ออเดอร์แรก นึกว่าจะไม่ทันซะแล้ว แต่ตอนที่ฉันสั่งซื้อ วันต่อมาไข่หงก็ ลงโพสต์ไปว่าเหลือเหรียญเจียวอีก700เหรียญก็ถือเป็นคนแรกๆอยู่ นี่ เป็นถุงให้ใส่ด้วยแล้วก็แบบอันนี้ก็สกรีนมาเป็น feel แบบ มันให้ความรู้สึกเป็นอีสปอร์ตมากเลยอะเวลาเราไปงานเกมแล้วแบบได้ถุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถุงมันจะต้องเป็นสีดำแล้วก็มีความแบบลงสกรีนโฮโลแกรมอะไรเงี้ย ของดีอยู่นะแล้วเหรียญอันนี้ก็คือแบบ เหรียญจริงปะเนี่ย <laughs> คือมันเป็นของจริงมากเวอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีความรู้ด้านนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าของจริงแบบของจริงหรือเปล่า แต่มันเป็นเหรียญเจียวที่เราได้มาแล้วก็อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่แบบหน้าตาเหมือนแผนที่มั้ง เป็นให้ดู อ่ะ เอาไม่ใช่นี่สมุดโน้ตนี่หว่า สมุดโน้ตไข่หงส์ ค่าบริการอ๋อไอ้นั่นไงตามเนื้อเรื่อง มันจะมีไอ้นี่อยู่ค่าบริการเหรียญเจียว ที่แบบเทพจริง เขาว่าเนี่ย ให้กับโค้ชหลินของเรา อันนี้เป็นการ์ดคุณนักเขียน ข้างหลังจะมีพวกตัวละครอยู่ไม่ใช่ <laughs> จะเรียกว่าไงดีทีมงานอะจะมีแบบ เฮ้ยไม่ใช่ทีมงานนี่ อ๋อเออใช่ตอนแรกที่ได้มาก็คือฉันดองไว้อยู่ไงมันจะมีตอนแรกฉันนึกว่าเป็นแบบ ตัวละครในเรื่องผสมกับทีมงานแต่ไม่ใช่ เอ้ยในที่สุดฉันก็ได้เห็นหน้าตัวละครอื่นๆแล้วคือปกติจะได้เห็นแค่หน้าตัวละครแบบทีมของโกโฮมใช่ป่ะทีมกลับบ้านเราอะ มีหน้าตัวละครอื่นด้วย โอ้ยน่ารักอะเพิ่งเห็นอันนี้เพิ่งเห็นเลย เพิ่งได้เฉลยตัวเองเลย จริงๆ อันนี้ แจ่มมาก เยี่ยม เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวแบบถ่ายซูมๆให้ดูเลย แล้วก็อันนี้เป็น การ์ด number ของไข่หงส์ เบอร์16ใช่ปะวะ15 6ใช่ใช่ใช่ ได้เบอร์16มา ไม่รู้ว่าคนอื่นได้เบอร์เดียวกันไหม แต่ว่าเราได้เบอร์16มา ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบเบอร์เดียวกันหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น ทีมกลับบ้านของเรานั่นเอง เด็กๆ ทีม e-sport ของเรา ใช่ไหม พวกของเล็กๆ จัดไปแหละ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กัน มาดูของใหญ่กันบ้าง ซึ่งอันนี้ฉันไม่รู้เลยว่าทางฝั่งจีน original เขามีแบบตอนพิเศษอะไรหรือเปล่าแต่มันเป็นแบบ มันจะเป็นแผ่นรองเมาส์ลายท่านดายุ ก็คือไข่หงเอามาขายใน วันไอ้เนี่ยเซตสุดท้ายเซตเดียวกับ เล่ม5กับรีบ็อกอะ ก็เลยซื้อมาเพราะไหนๆมันก็นี่แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อมา แล้วฉันจึ้งอย่างหนึ่งรู้ปะ อ่ะอีกลายหนึ่งอันลายเนี้ยเป็นลายกล่อง ลายเนี้ยเป็นลายดายุก คือมันจึ้งอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันใหญ่มากฉันไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ เธอเอาให้ดูอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเอาที่เป็นลายกล่อง นี่ ก็คือคุณภาพก็คือแบบ ภาพชัดมาก ไม่อยากแกะเลยอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดู คือมันใหญ่ใหญ่มากๆ ตอนนี้อาจจะมองไม่ชัดแต่เดี๋ยวถ่ายแบบชัดๆให้ทีหลังนะ อันนี้จะให้ดูความใหญ่อะ ดู ใหญ่มาก ใหญ่กว่าแผ่นของชายที่แบบฉันปูไว้อีกอะเธอ ใหญ่มากดูดิ เลยขอบแล้วอะแล้วภาพชัดมาก อุ้ยแบบ ชัดมาก ไม่รู้กล้องโฟกัสไหม แต่ตอนนี้คือชัดมาก เดี๋ยวถ่ายแบบไอ้นี่ให้ดูใหม่ อีกลายหนึ่งก็คือเป็นลายประยุกต์ฉันว่ามันไม่เขาไม่น่าเอามาขายรวมกันนะ ถ้ามันไม่ใช่ จากเรื่องเดียวกันอะ คิดว่าน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตอนพิเศษหรือเปล่า แต่คือไทยไม่ได้เอาเข้าไง อาจจะเป็นตอนพิเศษที่มีเฉพาะในจีนโอ้ย นี่แหละที่ไม่อยากแกะเพราะว่ามัน เก็บยาก เก็บแหละ แล้วก็คือห่อมาให้ด้วยเป็นถุง ใส่ถุงอย่างดีอะ ถุง ดีอยู่นะ มาให้ดูลายนี้ด้วยเลยแล้วกัน เนี่ยใครรู้บอกหน่อยว่ามันใช่เรื่องนี้ใช่ไหม นี่ลายท่านดยุอะ คือคิดว่ายังไงก็เป็นเทพจริง กับโค้ชหลิน แต่ในเนื้อเรื่องมันไม่มี mention เลยไงว่าแบบ เกี่ยวเรื่องอะไรกับ แนวท่านดยุปีศาจวะ หรือใคร เนี่ยมันมีรูปคีย์บอร์ดด้วยอะ เป็นเมาส์เป็นคีย์บอร์ดอะหรือเป็นแบบเป็นแค่ concept art เฉยๆที่เขาวาดขึ้นมาซึ่ง เราไม่ได้ตามฝั่งจีนอยู่แล้วเราก็เลยไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาวาดตอนไหนแล้วแบบทีมสำนักพิมพ์ก็เลยหยิบมาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันขายในเรื่องเดียวกันมันก็ต้องเป็นเรื่องนี้ใช่ปะ เนาะใช่แหละ ใครรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างเอามาบอกกันได้นะมาฝอยให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น โอเคก็จบลงมาแล้วกับการฝอยเรื่องรวมพลราชาปีศาจอีสปอร์ต ถึงจะไม่ค่อยได้ฝอยก็เถอะ แต่คืออยากแชร์เหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวัง แล้วก็ของพรีเมียมเยอะมาก นั่นแหละเอาเป็นว่าคือตอนที่ซื้อก็คือคุ้มมากอะรอบ pre-order ที่โดนตกเพราะหน้าปกหนึ่ง เป็นวายสองอย่างที่บอกฉันเป็นสาววาย <laughs> แล้วก็ ที่สำคัญก็คือโดนของพรีเมียมตกนั่นเอง แต่ก็ไม่ผิดหวังนะเอาจริงเพราะว่า standee เขาก็ทำดี ในเล่มอะอย่างที่บอกในเล่มก็ทำดีเนี่ยแต่ละเล่มก็คือเป็นอย่างนี้เลย มีรูปมีอะไรมีภาพสีคือไม่หวงอะคือหมายถึงว่าระหว่างเล่มไม่มีรูปหรอกแต่ว่า เขาทำแบบ ทำดีอะไม่หวงอะ เล่มดีด้วย สีก็ดีภาพก็ชัดโดยเฉพาะไอ้แผ่นรองเมาส์ก็คือแบบ โอ้โห แผ่นใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะมากคือลำพังแค่หนังสืออะ มันก็ใหญ่ คือจึ้งตั้งแต่หนังสือที่เล่มใหญ่กว่าที่คิดและไม่พอ ไอ้ แผ่นรองเมาส์ที่คิดว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่ คิดว่ามันก็น่าจะเท่าๆกับแผ่นรองเมาส์ไอ้ชายที่ปูเป็นพื้นรองเมื่อกี้คิดว่าน่าจะประมาณนั้นที่ไหนได้ยาวกว่าเยอะยาวแบบยาวเยอะมากอะ เพราะว่าตอนซื้อก็ไม่ได้ดูขนาดไม่ได้ดูอะไร ก็คือจึ้งมากเอาจริงๆจึ้งหลายๆอย่างเลย โอเค ถ้าจะให้สรุปเรื่องนี้ก็ เอาไงดีช่อง ปมไม่ต้องไปคิดอะไรมากเรื่องปม ไม่ต้องไปนึกย้อนว่าแบบ นายเอกเข้ามาในนี้ได้ไงอะไรเงี้ยไม่ต้องไปนึกย้อนว่ามันเป็นปมที่ไม่เฉลยใช่แล้วมันไม่เฉลย <laughs> แล้วก็ อะไรนะอ่านเคมีพระนายเข้ากันดีเขาแบบใครที่ชอบสายสนับสนุนกันนะแบบผัวเมียสนับสนุนกันอะไรเงี้ยความรักของพ่อแม่มีอยู่จริงอะ แนะนำเรื่องนี้เลยแล้วก็คนในทีมไม่แบบมันไม่บ้งมันไม่มีตัวที่แบบว่าคอยทำตัวน่ารำคาญอะไรเงี้ยไม่มีมีแต่ตัวที่แบบตัวฮาตัวแบบตัวน่ารักตัวที่แบบว่าเราต้องแบบ อ่ำอบกอดน้องไว้อะไรเงี้ย เฮ้ยฉันเพิ่งเห็น detail อ๋อเล่มหนึ่งมันก็จะมีความแบบค่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆด้วยเธอดูดิ ฉันเพิ่งเห็น detail อ่านจนจบจนมาฝอยแล้วเพิ่งเห็น detail <laughs> โอเค คือบอกเลยว่าแนะนำแบบอวยๆถึงจะแบบไม่มีอะไรให้ฝอยมากเพราะว่าไม่รู้จะฝอยอะไรจริงมันเป็นแนวที่อ่านไปเรื่อยๆอ่านได้ไม่สะดุดอ่ะอ่านแบบว่า ไม่ถึงขั้นวางไม่ลงแต่วางไว้ปุ๊บอะอยากกลับมาอ่านให้จบอยากอ่านตอนต่อไปอะไรประมาณเนี้ย แบบนั้นเลยจริงไม่ได้โม้ถ้าคนชอบสายแบบสายสบายๆอ่านสบายๆไม่เครียดไม่อะไรแต่มีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเอาเรื่องนี้ไปอ่านเลยแนะนำส่วนใครที่อ่านแล้วหรือยังไม่ได้อ่านและคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ <laughs> มันต้องคิดเห็นยังไงวะ <laughs> โอเคใครอยากฝอยด้วยก็เหมือนเดิมนะเม้นไว้ด้านล่างได้เลย แต่ฉันไปฝอยด้วย ใครอ่านแล้วก็มาคุยกันว่าชอบฉากไหนชอบตัวละครตัวไหนมากอะไรบ้าง ไปได้ของพรีเมียมอะไรกันมาบ้างอะไรงี้ นะ ส่วนเรื่องต่อไปก็กำลังอ่านอยู่ เรื่องนี้ ฮ่องเต้โฉมงามพลิกแผ่นดิน อ่านได้มา จะครึ่งเรื่องแหละก็คือ เป็นเรื่องที่ตอนอ่านช่วงแรกๆอ่ะไม่ติดบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ตอนแรกอ่ะ อ่านตั้งแต่ตอนแรกอะนะคือ ทำใจอ่าน <laughs> หมายถึงว่าบังคับตัวเองให้อ่านต่อเพราะคิดว่าเดี๋ยวมันก็สนุกอะไรเงี้ยมันเพิ่งมาเริ่ม สนุกก็นี่แหละครึ่งเรื่องหลังๆนี่แหละโอเคแล้วเรื่องจะเป็นยังไงค่อยมาตามต่อ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้า ใครอยากฝอยอย่างที่บอกก็เม้นมา ส่วนใครที่มีเรื่องอื่นแนะนำอะไรเงี้ยที่ ฉันอาจจะอ่านแล้วหรืออาจจะยังไม่อ่านก็เดี๋ยวไปฝอยด้วยถ้าอยากฝอยนะ โอเค ก็ ว่ากันมา สวัสดี ไปแหละบาย